สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โอจะมารีวิวป้ายคาถาบูชาพระราหูให้ทุกท่าน ได้เห็นกันนะคะ ซึ่งป้ายนี้นะคะจะเป็นป้ายลักษณะแนวนอนนะคะ เราจะแกะสลักจากหินแกรนิตสีดำนะคะ โดยใช้หินแกรนิตดำอินเดียนั่นเองค่ะ หินแกรนิตสีดำจริงๆแล้วว่ามีมากมายนะคะ แต่อันนี้เราใช้เป็นดำอินเดียนะคะ ซึ่งจะทำให้แข็งแรงและเงานะคะทำให้ป้ายสวยมากเลยค่ะ ส่วนตัวอักษรที่เราเห็นอยู่นะคะ แกะลึกลงไปในเนื้อหินตามที่เห็นนี้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ลงด้วยสีทอง นี่เลย ลวดลายสวยงามนะคะ ซึ่งจะมีทั้งลายดอกบัว แล้วก็เป็นลายกระหนก นะคะ ลายนี้เราสามารถเลือกได้ค่ะ ขนาดป้ายอันนี้นะคะ เป็นขนาดความสูง 30 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาว 60 เซนติเมตรค่ะ ด้านล่างนะคะ เราจะทำเป็นฐาน 2 ชั้นนะคะ เป็นฐานแบบ ประมาณนี้เลยนะคะ ฐานนะคะ ฐานที่ตั้งเนี่ยเราจะมีทำอยู่ 2 แบบด้วยกันจะเป็นแบบลักษณะขาด้านหลังกับเป็นฐานแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นฐาน 2 ชั้นนะคะ ซึ่งทำจากหินอ่อนแกรนิต ดำอินเดีย ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวป้ายแผ่นแบบนี้เลย เห็นไหม ป้ายนี้นะคะ ราคา 2,800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนี้สามารถสั่งกับทางร้านของเราได้นะคะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ที่คลอง7ธัญบุรีนะคะ ชื่อร้านว่าร้านคุณโอ๋สวนหินนะคะ ลักษณะของป้ายก็จะเป็นแนวนอนนะคะ ส่วนคาถาเราสามารถเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของลูกค้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบ พื้นหินสีดำนะคะ ซึ่งไม่มีลายหรือว่าลวดลายใดๆทั้งนั้นนะคะ นี่เลย ป้ายนะคะ เราสามารถสั่งคาถาต่างๆ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ส่วนป้ายอันนี้นะคะ ก็คือเป็นป้ายบทสวดบูชาพระราหู ซึ่งทางลูกค้านั้นจะไปถวายให้กับวัด ที่ลูกค้าศรัทธานะคะ ซึ่งตรงข้างล่างนี้สังเกตดูนะคะ ผู้สร้างถวาย เราสามารถใส่ชื่อของใครก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นชื่อลูกค้าที่สั่งทำกับทางร้านของเรานะคะ จะเป็นผู้สร้างถวายอยู่ตรงนี้เลยค่ะ โดยรวมของป้ายแกะสลักหินแกรนิตก็ประมาณนี้เลยค่ะ